ซาดิโอ มาเน่ ผ่าตัดด่วน พลาดลงสนามช่วยทีมชาติเซเนกัลแน่นอนแล้ว ซาดิโอ มาเน่ กองหน้าทีมชาติเซเนกัล จะพลาดร่วมลงสนามในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ เนื่องจากเข้ารับการผ่าตัดจากอาการบาดเจ็บที่ขา ทั้งนี้มาเน่ กองหน้าตัวเก่งของทีมบาเยิร์นมิวนิก ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ถูกเปลี่ยนออกเนื่องจากอาการบาดเจ็บระหว่างเกมในเกมที่บาเยิร์นเอาชนะแวร์เดอร์เบรเมน เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยผลการตรวจสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ทำให้เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดทันที ด้านสโมสรบาเยิร์นมิวนิกยืนยันแล้วว่านักเตะของเขาเข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อต่อเอ็นที่กระดูกน่องขวาและกองหน้ารายนี้จะเริ่มทำกายภาพบำบัดในมิวนิกต่อไปเพื่อพักรักษาตัว จากรายงานระบุว่ามาเน่จะพลาดลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลโลกทัวร์นาเมนต์นี้แน่นอนแล้ว จากแถลงการณ์ของสหพันธ์ฟุตบอล